เรากำลังอยู่ที่เขาคลังใน เขาคลังในเป็นศาสนสถานเนื่องในศาสนาพุทธ สถูปประธานมีลักษณะทางสถาปัตยกรรมแบบทวารวดี ผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออก ส่วนฐานทำเป็นฐานสูงประมาณ สิบสอง เมตร ก่อด้วยศิลาแลงฉาบปูน มีลวดลายปูนปั้นรูปคนแคระ ลายพันพฤกษา และลายเลขาคณิตประดับอยู่ รูปคนแคระมีหัวเป็นคน ลิงสิงและควาย อยู่ในลักษณะท่าแบกหรือค้ำโบราณสถาน ด้านหน้ามีบันไดทางขึ้นสู่ด้านบน ซึ่งยังเหลือร่องรอยปูนฉาบเป็นลานกว้าง มีร่องรอยฐานสิ่งก่อสร้างทำด้วยศิลาแลง ซึ่งอาจเป็นวิหารหรือสถูปขนาดย่อม อยู่ทางด้านทิศตะวันตก และมีฐานของสิ่งก่อสร้างทำด้วยอิฐขนาดเล็กอยู่ริมขอบด้านขวาของลาน นอกจากนั้นยังมีสิ่งก่อสร้างขนาดเล็ก ได้แก่วิหาร เจดีย์ลาย และอาคารประกอบพิธีกรรมต่างๆ อยู่โดยรอบสถูปประธาน โดยมีระเบียงคดล้อมรอบอีกชั้นหนึ่ง ลักษณะทางสถาปัตยกรรมของเขาคลังใน มีรูปแบบใกล้เคียงกับโบราณสถานหมายเลข สิบแปด เมืองคูบัว จังหวัดราชบุรี ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นวิหารขนาดใหญ่ จากลักษณะทางสถาปัตยกรรม และหลักฐานทางโบราณคดีสันนิษฐานว่า เขาคลังในเป็นศาสนสถานที่เกี่ยวเนื่องกับพุทธศาสนาแบบนิกายเถรวาท ซึ่งสร้างขึ้นในระยะแรกของการก่อตั้งเมืองศรีเทพ กำหนดอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ต่อมาได้มีการปรับเปลี่ยนมาเป็นศาสนสถานในพุทธศาสนาแบบนิกายมหายาน ในช่วงราวพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ และคงความสำคัญเรื่อยมาจนถึงพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด จากนั้นจึงถูกทิ้งร้างไป พร้อมกับการล่มสลายของเมืองในราวพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ชื่อโบราณสถานเขาคลังใน เป็นชื่อที่ชาวบ้านเรียกเนื่องจากเมื่อครั้งที่ยังไม่มีการขุดแต่งโบราณสถานแห่งนี้ ถูกปกคลุมด้วยเนินดินและต้นไม้จึงมีลักษณะคล้ายภูเขา ส่วนคำว่าคลัง มีที่มาจากความเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้ เป็นที่เก็บสิ่งของมีค่าหรือเป็นคลังอาวุธในสมัยโบราณ ส่วนคำว่าใน หมายถึงตั้งอยู่ภายในเมืองนั่นเอง ข้อมูลของเขาคลังในก็ถือว่าจบลงเพียงเท่านี้